และที่สำคัญนะคะ ราคาในงานนี้พิเศษมากๆ ใครที่ชอบอิงชอบพลอยชอบไพลินนะคะ
วันนี้วันแรกนะครับปีแรกที่เขาจัดที่นี่ในเมืองนครปฐมนะครับ
ต้องดูร้านนี้เลยค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะกับจินดาพิทักษ์ที่บูธยี่สิบเก้า
บนใกล้ๆตลาดปฐมมงคล วันนี้ผมก็พามาดู
ค่ะ
ร้านขายเกี่ยวกับชา มีหลากหลายชนิด ชาอูหลง ชาอะไรต่ออะไรนะครับ
ค่ะ
วังพุดตาล
ดินทำไมเป็นสีขาว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อร้านอะไรครับนี่ในงาน OTOP ใช่ไหมครับ งานนี้
ใช่ค่ะ
วังพุดตาลนี่คือชื่อชื่อของอะไร
ค่ะ ชื่อชื่อชื่อบริษัทนะคะ
ชื่อบริษัทที่ทำเกี่ยวกับอุปของชาเกี่ยวกับพวกนี้
ชาใช่ชาอูหลงนะคะ
อ๋อ และคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อหลินค่ะ
ครับอาเชิญแนะนำสินค้าได้เลยครับ
อ๋อของเราจะมี
ผมมาเดินเที่ยวก็แวะเวียนผ่านมา
ของเราจะมีชาอูหลงหลายตัวนะคะ
มีอะไรบ้างครับ ครับ
ก็คือตัวนี้จะเป็นอูหลงชาเขียว
อูหลงชาเขียว
ค่ะตัวนี้อูหลงจิงเซียนเบอร์สิบสอง
ครับ
ค่ะแล้วตัวนี้จะเป็นอูหลงก้านอ่อนเบอร์สิบเจ็ดตัวนี้จะนุ่ม
อูหลงก้านอะไรนะ
ก้านอ่อน
ก้านอ่อน
ค่ะเบอร์สิบเจ็ดนะคะจ้ะตัวนี้จะนุ่มชุ่มคอที่สุดนะคะ
จะนุ่ม ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีชาโสมสุขภาพ
ครับผม
ค่ะ ชาโสมสุขภาพเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะตัวนี้คือจะบำรุงสมองแล้วก็
บำรุงสมอง
ค่ะบำรุงหัวใจค่ะ
ครับ
ค่ะลดน้ำตาลในเลือดนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ บำรุงร่างกายนะคะแล้วตัวนี้จะเข้มสุดตัวนี้ก็คือคอชาสำหรับคอชาเลยนะคะ
ชาอูหลงต้งติ่ง
ใช่ใช่ต้องติ่งค่ะตัวนี้ของเรานะคะ
ครับ
จะอบตั้งสองวันสองคืน
ครับ
นะคะแล้วก็จะได้ รสชาติ ดีมากแล้วก็หอมด้วยนะคะค่ะแล้วก็จะมีอูหลง
ครับ
หอมหมื่นลี้ตัวนี้จะเป็น ค่ะอูหลงหอมหมื่นลี้ค่ะ
หอมหมื่นลี้โอ้ หอมมาก หอมมากๆครับ
ใช่ ค่ะแล้วตัวนี้นะคะจะมีอูหลงกับชา ชาอูหลงกับเอ่อดอกไม้หมื่นลี้อบ
ชาอูหลง ชาอูหลงหมื่นลี้ หอมหมื่นลี้นะครับ
ใช่
ชาอูหลงหอมหมื่นลี้
ค่ะหอมหมื่นลี้ค่ะ
อ่า
ค่ะแล้วก็จะมีเอ่อชาเจียวกุหลานนะคะ
ชาเจียวกูหลาน
ค่ะเจียวกุหลานก็ตัวนี้เป็นสมุนไพรนะคะค่ะ
มีสรรพคุณดังนี้นะครับ Thai
อ่าค่ะตัวนี้ไม่ใช่ชาแต่ว่าสรรพคุณดีมาก
อ๋อ
ก็คือ
ไม่ใช่ชาแต่เขาเรียกว่าเจียวกูหลาน
อ่ะ ใช่ใช่
แต่ทำไมบางครั้งคนก็เรียกรวมเป็นชาใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะสรรพคุณเนี่ยดีมากเลยค่ะ
ครับ มีสรรพคุณดังนี้นะครับ
แล้วก็ใช่
อ่าดูกันนะครับ
อ่าใช่ตามนี้เลยนะคะ
ตามนี้ครับ อ่า นี่ก็เมื่อกี้ก็สัมภาษณ์ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ถึงเรื่องของชา ต่างๆ แล้วก็มาถึง เจียวกู่หลาน ซึ่งไม่ใช่ชาเป็นสมุนไพรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือโสมห้าใบ แต่เขาก็เรียกรวมไปว่าอยู่ในกลุ่มชา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ อ่า บอกว่าเป็นเป็นมีสรรพคุณดังนี้นะครับ
สรรพคุณจะอ่า อ่าดีมากเลย
อืม เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ดีมากหลายอย่าง อ่าอ่า
ค่ะ
ตอนนี้มีสินค้าอะไรจะแนะนำไหมครับ เพิ่มเติม
อ๋อก็จะมี มีมะระขี้นกนะคะ
ตัวนี้ ชามะระขี้นก
อ่าตัวนี้จะเน้นอ่าคนที่เป็นเบาหวานนะคะค่ะตัวนี้ค่ะถ้าดื่มสักประมาณเดือนหนึ่งนี้ไปตรวจดูได้เลยน้ำตาลลดเลยนะคะเห็นผลเลยนะคะ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ค่ะตัวนี้จะเป็นมะระขี้นกแบบเอ่อเล็กๆนะคะ
ครับ อืม
คือมะระขี้นกป่าไม่ใช่ไม่ใช่ปลูกอะค่ะอันนี้จะให้ชาวเขาเข้าไปแบบเก็บมาแล้วก็รับซื้อค่ะมาทำค่ะแต่ตัวนี้มันจะเห็นผลไวกว่า
ครับ ครับ
อ่า ไวกว่าอย่างทั่วทั่วไปที่ที่ขายอยู่ท้องตลาดนะคะ
ครับ
ของเราจะไม่ไม่ไม่มียาเน้นเอ่อจะเป็นออร์แกนิกอะค่ะใช่ค่ะอ่าแล้วจะมีแบบหญ้าหวานนะคะ
หญ้าหวาน
ค่ะตัวนี้จะเน้นอ่าคนที่เป็นเบาหวานมากกว่าแทนน้ำตาลนะคะ
ครับ
สำหรับคนที่เป็นเบาหวานหรือว่าคนที่ไม่อยากอ้วน
ครับ
ค่ะแล้วก็เอ่อ ถ้าหากว่าเอ่อเด็กๆผู้หญิงอะค่ะประจำเดือนมาไม่ปกติหรือปวดท้องเมนก็ช่วยได้ดื่มตัวนี้ได้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะใช่แล้วก็จะมีของเราจะมีอ่าหลายตัว ก็คือ
ใบหม่อน
ใบหม่อนชาเขียวใบหม่อน
อันนี้ ชาเขียวใบหม่อน
ค่ะชาเขียว
สรรพคุณคืออะไรครับ
สรรพคุณก็คล้ายๆกันทุกตัวลดความดันนะคะลดน้ำตาลในเลือดลดคอเลสเตอรอลเหมือนกันนะคะ
ครับ ลดความดันลดน้ำตาลในเลือด ครับ ต้านอนุมูลอิสระ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ชงชานะคะ
อุปกรณ์ชงชาพวกนี้นะครับมาอุดหนุนได้ ครับผม อย่างคนสมมุติว่าอยากจะดื่มชาเนี่ย ลงทุนในครั้งแรกเลยต้องมีอุปกรณ์ประมาณลงต้องลงทุนประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋อก็แล้วแต่ว่าเขาจะเอาชาตัวไหน
ครับ
ค่ะสมมุติว่าจูกุหลานเนี่ยก็คือแค่ร้อยห้าสิบบาท
ครับ อ่า
ค่ะเสร็จแล้ว
แล้วก็อุปกรณ์พวกนี้
อ่าอุปกรณ์อ่าตัวนี้ก็ร้อยแปดสิบอย่างเงี้ยค่ะร้อยแปดสิบถ้าซื้อ
ร้อยแปดสิบ ที่กองใบชา
ก็สี่สิบบาทตัวนี้ไม่ต้องถ้าถ้ามีตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้ค่ะตัวนี้มันจะมีอยู่แล้วก็คือตัวนี้คือตัวกรอง
สี่สิบบาท อ๋อนี่คือมีอยู่แล้ว อ๋อเป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่เป็นดินเผา
เป็นดินเผานะครับนี่นะครับ
ตัวนี้ สำหรับคนเดียว
นี่คนเดียวอ๋อ
อย่างเงี้ย ค่ะใส่ใบชาแล้วก็พอพอได้ที่ตัวเนี้ย
ครับ ครับ
อ่าเราสามารถยกขึ้นมาวางอย่างนี้ใช้ใบนี้ดื่มเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ใช้ดินเผาดื่มชาเนี่ยจะทำให้เอ่อเลือดหมุนหมุนเวียนดีด้วยนะคะ
อืม ครับครับก็คือตอนแรกอยู่อย่างนี้ปุ๊บพอเทลงมาปุ๊บเอาอันนี้มาวางตรงนี้บนฝา
ค่ะแล้วอย่างหนึ่ง ใช่ อ่ะ ใช่
แล้วแก้วนี้
ก็จะมีน้ำชา
ก็ยกดื่มน้ำชาได้เลยอ๋อครับ
ใช่ใช่ ดินเผามันจะเอ่อยิ่งใช้นานๆมันจะดูดกลิ่นชารสชาติชาเข้าไปในเนื้อดินแล้วทำให้ชาหอมอร่อย
เขาเข้าใจออกแบบ ครับ
ค่ะใช่แล้วก็เก็บความร้อนได้นานกว่า
ครับแล้วถ้าชุดนี้ล่ะครับ
ใช่ ชุดนี้ก็จะสะดวกค่ะอย่างตัวนี้นะคือ
อันนี้ทันสมัยขึ้นมา
ค่ะใส่ใบชาเติมน้ำร้อนนะคะ
ครับ แพงไหมครับอันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะเพราะว่าตัวแก้วตัวนี้เราสามารถไปตั้งเอ่อแม่เหล็กอ่าที่เป็นแผ่นความร้อนได้
ครับ อ๋อเตา
อุ่นได้เตาใช่
เตาที่สมัยใหม่
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้ตั้งได้ก็เลยเอ่อค่อนข้างจะแพงกว่านิดนึงแต่ว่าใช้ทนใช้นาน
อิเล็กทรอนิกส์ ครับ
เราลงทุนแค่ครั้งเดียวใช้ได้ตลอดนะคะถ้าไม่หล่นนะคะ
ครับครับ
ถ้าหล่นก็จะแตก <laughs> เออ
ส่วนด้านในนั่นก็มีอีกหลากหลายชนิดเลย
ใช่เข้าไปได้นะเข้าไปได้
เนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย
ค่ะจะมีดินเผาค่ะ
นี่แหละครับอ๋อเป็นงานดินเผานะครับ มีสินค้าอยู่หลายแบบ ราคาต่างๆกันไปอันนี้ชุดนี้ สามพันห้าร้อย
ค่ะ
เน้นเป็นความสวยงามศิลปะด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็เนื้อดินด้วยค่ะ
เนื้อดินด้วย อันนี้มาจากเมืองจีนเลยป่ะครับ
ค่ะ ใช่
ของเมืองจีนเลยนะครับ อันนี้ ชุดที่แพงๆสุดประมาณราคาเท่าไหร่ครับ
อ่ามันก็มีเป็นหมื่นก็มีแต่ว่าไม่ได้เอามา
เป็นหมื่นก็มีนะครับ ไม่ได้เอามา
ค่ะ
แล้วมันต่างกันยังไงครับ
ต่างกันที่เอ่อลวดลายแล้วก็เนื้อดิน
อ๋อ ต่างกันที่ลวดลายและเนื้อดิน
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
แล้วส่วนอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นกระป๋องใส่ชา
กระป๋องใส่ชาไม่ให้มัน
ถ้ำชาใช่
ปิดอย่างแน่นหนา
อ่าเป็นถ้ำชา
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเขาเรียกว่าถ้ำชา
ถ้ำชา
ใช่
เหมือนเหมือนถ้ำมืดๆอย่างเงี้ยนะ
อ่าที่เก็บใบชาใช่
อ๋อเปรียบเป็นเปรยเปรียบเปรยว่าถ้ำชา
อ่า
ครับ อ่าตอนนี้ก็ฝากถามอีกนิดนึงก็คือว่าถามแทนคนท่องเที่ยวหรือคนชอบดื่มชาหรืออะไรทั่วไปนะ
ค่ะ
มีอะไรที่เป็นสาระประโยชน์บ้าง อย่างคุณพี่ที่ขายชามา จะแนะนำหรือว่าจะอยากบอกอะครับ
อ๋อ ก็อยากให้ทุกคนอ่าหันมารักสุขภาพแล้วก็ซื้อชาไปดื่มกัน
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ครับ
ค่ะ เพราะว่าชาตัวเนี้ยคือเอ่อมันจะล้างอ่าเอ่อสิ่งที่ไม่ดีในตัวสารพิษข้างในของเราเออแล้วก็เอ่อถ้าดื่มชาตอนนี้นะคะอีกหน่อยแก่มาหรือว่ามีอายุขึ้นมาไม่ต้องกลัวว่าจะมีความดันสูง
ครับ ครับ
ไขมันในเลือดน้ำตาลในเลือดจะไม่ถามหาเลยนะคะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นน่ะอยากให้ทุกๆคนรักสุขภาพตัวเองหันมาดื่มชากัน
ครับ
แล้วก็เอ่อจะได้ชะลอความแก่ได้จะได้สวยๆงามๆเอ่อไปตลอดนะคะใช่ค่ะ
ครับ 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 สนใจติดต่อสินค้าได้อย่างไรครับ
ค่ะก็ติดต่อเบอร์ได้ ศูนย์ แปด เจ็ด
ครับ
สอง แปด สี่ แปด สอง ศูนย์ สี่ นะคะ ชื่อหลินนะคะ
ชื่อหลินนะครับ
ค่ะ
เป็นในนามบริษัทวังพุดตาล จังหวัดอำเภอตำบลอะไรครับ
เชียงรายค่ะแม่สลองค่ะ
จังหวัดเชียงรายแม่สรอง
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นคนงานที่เขาเก็บเก็บของเก็บ่ใบชามา
ใช ใช่ใช่ค่ะ
โดยมากจะเป็นพวกชาวเขา
ใช่ใช่ค่ะ
ครับอุดหนุนได้นะครับ แวะเวียนเจอที่ไหน
ปกติดื่มชาไหมคะ
หวาน ก็จะบอกว่าบางบางรสชาติอร่อยชื่นใจ
เนาะ ถ้าดื่มนะคะลองชิม ตัวนี้รสชาติเอ่อชาเขียวเนี่ยจะรสชาติจะอ่อนนิดนึงอ่าแต่ว่าตัวนี้จะเข้มข้นนะคะค่ะตัวนี้จะนุ่มชุ่มค่ะค่ะเอ่อชิมตัวไหนดีคะเดี๋ยวชงให้ชิมดูค่ะตัวนี้ชาเขียวสรรพคุณก็ทุกตัวจะคล้ายๆกันค่ะต่างนิดๆกับรสชาตินะคะ
ครับ อย่าลืมนะครับ แวะเวียนได้นะครับ
ชาเขียวนะคะ
เจอบูธเชียงราย
อ่อนสุดเลยค่ะ
จากบริษัทวังพุดตาล ตัวแทนขายชาก็เข้ามาอุดหนุนได้เลยนะครับ
อ่อนสุดนี่คือหมายถึงรสชาตินะคะรสชาติ
มาแวะลองชิมได้สวัสดีครับถ้าต่อไปมาดู กรรมวิธีการชง
ค่ะใช่
ขั้นแรกก็ต้องเปิดฝา
ใช่เอาน้ำร้อนลวกก่อน
น้ำร้อนลวกฆ่าเชื้อโรค
ค่ะไม่ใช่ค่ะอุ่นอุ่นกาค่ะ
เอาไม่ใช่ อุ่นออกเป็นการอุ่นกาครับ
ค่ะ แล้วก็อ่าใส่ใบชา
ใส่ใบชาลงไปนะครับ
ใช่ใส่ใบชาลงไป เสร็จแล้วก็คือ
เทน้ำร้อนใส่
อ่าลวกทิ้งก่อนทีนึง
ต้องต้องร้อนมากน้อยแค่ไหนครับ
ร้อยองศาขึ้นไปค่ะ
ร้อยองศาขึ้นไปนะครับ
อันนี้คือลวกลวกทิ้งก่อนทีหนึ่งนะคะ
อ่าเททิ้งหนึ่งรอบ
คือ กระตุ้นใบชาเพื่อให้ใบชาตื่นตัวค่ะ
กระตุ้นใบชาตื่นตัวไอ้รอบแรกนี่ไม่ไม่เอามาดื่มไม่ดื่ม
อ่าใช่อันนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาค่ะ
ครับให้ใบชาตื่นตัว
ค่ะใช่
ทุกที่ต้องทำอย่างนี้เหมือนกันหมด
อ่าถ้าเราทำอย่างนี้มันก็จะอร่อยค่ะ
อ๋อจะอร่อย
ถ้าไม่มีเวลาทำก็ไม่ต้องทำก็ได้
แล้วรอบแรกมีใครเขาเอาไปดื่มกินกันไหมครับ
มีค่ะแต่ว่าไม่ใช่สกปรกนะคะ
บางที่แล้วแต่ อ๋อไม่ได้สกปรก
ก็คือค่ะอันนี้วิธีการชงชาเฉยๆค่ะ
กระตุ้นก็คือทำให้มันเริ่มฉ่ำน้ำก่อน
ใช่ใช่ใช่มันก็จะทำให้เอ่อ
ครับ มีการมามาชิมได้เขามีการลวกน้ำร้อน
ค่ะ
ฆ่าเชื้อโรคไปแล้วนะครับถ้วยที่ใส่
ใช่
มีโยนแก้วสามตลบก่อนไหมครับ <laughs> ไม่ไม่มีกำลังภายในเลย
ไม่ค่ะ
<laughs> ตัวใครตัวมัน
คือแช่ไว้แป๊บหนึ่งนะคะสักนาทีหนึ่งก็ได้นะคะไม่ต้องเกินนาที
แช่หนึ่งนาที
ก็เก็บไว้ ถ้าชอบแบบเอ่อเข้มหน่อยก็แช่นานนิดนึงนะคะ
ครับ
ค่ะแต่ถ้า
เขาบอกว่าถ้าชอบเข้มหน่อยก็แช่นานนิดนึง นี่คือที่จะไปดื่มกินแล้วใช่ไหมครับน่านี่รอบที่สองนะครับ
ใช่นี่ดื่มได้เลย ค่ะ
ประมาณหนึ่งนาที
ค่ะช่วงแบบนี้ได้ประมาณห้าถึงหกครั้งนะคะ
ที่อยู่ใน
อ่าใช่ค่ะ
เหยื่อกานั้นได้อีกห้าถึงหกครั้ง
ค่ะ
ที่มาดื่มได้ เรียบร้อย
นะคะ วางตรงนี้ก็ได้ค่ะอันนี้ยกขึ้นมานะคะค่ะค่ะคุณจับแบบนี้ดมกลิ่นดูนั่นแหละค่ะ จับบนล่างนะคะดมกลิ่นนะคะแก้หวัดได้
หอมชื่นใจ
อ่ะพี่เขาไม่ดื่มอ่ะโอเค ลอง
อ่าครับขอบคุณมากครับ
จับบนล่างนะคะ
จับบนล่างนะครับ
อ่าไม่งั้นจะหลอนดมกลิ่นดูแก้หวัดได้
อ่านี่นี่เขาแม่ค้าให้ผมมาดมกลิ่น
ร้อนนิดนึงนะคะ
หอมครับหอมครับ
พี่ไม่ดื่มแล้วค่ะพี่เขา
หอม
<laughs> อันนี้คึงได้นะคะคึงตอนร้อนๆนะคะ
อ๋อคลึงตอนร้อน
ก็คืออ่าถ้ามือชาแขนชาเนี่ยคึงบ่อยๆก็จะหาย
ๆมือชาแขนชาคลึงให้อุ่นๆร้อนๆจะหายจากความชา
นะคะ ใช่ ค่ะดมกลิ่นชาก็จะแก้หวัดได้อีก
อ๋อกินชาแก้หวัดได้
ค่ะแล้วก็เวลาคันตาเราคึงตาอามตาได้นะคะ
อังตาได้คันตา
ใช่ใช่
แล้วจะดีขึ้น
ใช่จะดีขึ้นค่ะลองชิมดูค่ะ
ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ อันนี้ชาอะไรนะ
อันนี้อูหลงชาเขียวค่ะ
อูหลงชาเขียวนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิม
ร้อนหน่อย
ปล่อยมาเนี่ย ถ่ายให้หน่อย
ค่ะนะคะก็เป็นกับผู้สนับสนุนใจดีนะคะของเราที่วันนี้อยู่กันในงานนั่นเองนะคะ
อ่ะจับ อันนี้อู่หลงชาเขียวถุงไหนครับ ถุงนี้นะครับราคาสามร้อยบาทอู่หลงอู่หลงชาเขียว
ค่ะ
นะครับ
ใช้ได้นาน
ในเครือบริษัทวังพุดตาลนะครับจากเชียงรายแม่สลองนะครับ ในหนึ่งถุงนี่จะชงได้ประมาณกี่กี่กี่รอบ
นานค่ะนานค่ะหลายเดือนเลยค่ะ
ข้าน้อยขอคารวะ
ค่ะ
<laughs> อ่าเดี๋ยวผมจะดื่มให้ดูนะครับ
ค่ะใช่แล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมด้วยนะคะว่าสำหรับงานของเราเนี่ยอยู่กันตลอดทั้งวันแน่นอนนะคะแล้วก็ยัง
ตัวนี้จะเข้มกว่าหน่อยแล้วก็ ราคาเท่ากัน
ชนิดนี้จะ
ก็ชาเหมือนกันแต่ก็สามใบ
ไม่ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
เด่นของกันนะคะจังหวัดต่างๆนะคะที่
ตัวนี้ จะชุ่มกว่าตัวนี้
ใช่
เรายังไม่ได้เดินไปแต่ต้องบอกเลยว่าเราไปหาคุณแน่นอน
เข้มเข้มข้นกว่า สรรพคุณทุกตัว
แต่เมื่อทานชาเข้าไปปุ๊บก็จะรู้สึกชื่นใจทันที
แล้วนะคะ
แก้กระหายครับ
ไหนชอบร้านไหนก็เข้าไปช็อปไป
แต่นี่จะเข้มกว่านะ
เข้มกว่าใช่ค่ะ
ชิมกันได้เลยนะคะเพราะรับรอง
อร่อยมาก
งานนี้ได้สินค้าดีคุณภาพดีแล้วก็ราคาถูกด้วยนั่นเองค่ะ
เวลาเก็บก็
ได้อารมณ์แบบ เข้าสู่ธรรมชาติแล้วก็เป็นดั่งสมุนไพรชนิดหนึ่ง
เก็บไว้ได้ได้นาน
ทำให้ร่างกายมีสุขภาพดี ชานี้ที่เป็นรู้จักกันทั่วไปก็คือเขาบอกว่า
ตัวนี้ก็ถ้าใส่
ต้านอนุมูลอิสระ
ช้อนชาเติมน้ำได้ประมาณ
นะครับ
ห้าถึงหกรอบนะคะ
ขาดไม่ได้เลยนะคะ
กาแฟได้นะคะ
ไหวไหม
มันกลมกล่อม
คนจีนมักจะชอบดื่มชอบทานกัน
ฟังได้ค่ะ ชิว
คอเลสเตอรอลถ้าตัวนี้ดื่ม
ไม่ได้เลย
ถ้าสังเกตคนจีนเขาจะอายุยืนกันนะครับแล้วก็สุขภาพเขาจะดี
เพราะว่าจะไม่มีอาการแบบนี้เกิดขึ้นคาเฟอีนมันจะต่ำมากเท่ากับน้ำน้ำผึ้ง
แข็งแรง ก็ที่เขาเขียนข้างล่างนี้
ไม่เยอะ
ปล่อยใช้ด้วยอูหลงชาเขียว
ใช่แล้วตั้งแต่วันนี้เลยใช่ไหม
ลดคอเลสเตอรอลลดไขมันลดความอ้วนนะครับ
จะ
ควบคุมน้ำหนักบำรุงผิวพรรณชะลอความแก่ชราต้านอนุมูลอิสระ ลดน้ำตาลในเลือดโอ้สรรพคุณหลายอย่างนะครับถ้าเกิดว่าว่างๆก็หาไปซื้อมาชงดื่มกันได้นะครับ
ดีเลย
สวัสดีครับ
แต่ว่าอร่อย
ไปสมัครเลยนะเขารับไหมเขารับไหม
ถ้าคนที่ดื่มชาอยู่แล้วนะคะ
ใช่แล้วอ่า
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ตัวแทนร้านวังพุดตาลเจอกันได้ในงาน OTOP ทั่วไป
ใช่ค่ะ
ไปทั่วประเทศเลยไหม
ค่ะ
ทั่วประเทศถ้าเจอ หน้าคุณพี่เจ๊หน้าอย่างนี้นะครับเข้ามาอุดหนุนได้เลยนี่นี่นี่หรือมีใครขายแทนก็ซื้อได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนั้นจะเป็นอ่ามีมีก้านกับมีใบผสมด้วยเพื่อให้มันจางลงให้มันอ่อนกว่าทุกตัวอ่าสำหรับคนที่เริ่มดื่มใหม่ค่ะรสชาติจะอ่อนหน่อยแต่หอม
อร่อยอร่อย delicious มันยังเข้ม
อันนี้เข้มไปใช่ไหม